คลิปวิดีโอที่บันทึกเอาไว้โดยชาวบ้านโนนค้องหมู่ที่สองตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมหลอกลวงนำเอาบัตรประจำตัวประชาชนของชาวบ้านไปสวมสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ชาวบ้านอ้างว่ากลุ่มดังกล่าวเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อขอจ่ายเงินชดเชยกรณีที่ได้ใช้สิทธิ์แทนพวกเขาและนำซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนรับสิทธิ์มาคืน คลิปวิดีโอนี้ยังเป็นหลักฐานที่ตำรวจขยายผลจับครูสองคนหลังพบหลักฐานการกระทำผิดทั้งที่เป็นเอกสารและหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์โดยได้แจ้งข้อหาร่วมกันทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพินัยกรรมหรือเอกสารใดของผู้อื่นในการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ขณะที่ต้นสังกัดของครูทั้งสองคนได้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัยร้ายแรง คดีนี้เนื่องมาจากชาวบ้านเกือบ สองร้อย คนร้องเรียนว่าถูกหลอกให้นำบัตรประชาชนไปสวมสิทธิ์ในโครงการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐนะคะ แล้วก็ได้เงิน สองร้อย บาทมาเป็นค่าตอบแทน ก่อนหน้านี้พวกเขาพยายามจะลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ แต่ได้รับข้อความว่าบัตรประชาชนนำไปใช้ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันไปแล้ว แต่กลับพบว่าหมายเลขโทรศัพท์ไม่ใช่ของพวกเขาจึงรู้ตัวว่าถูกหลอกสวมสิทธิ์ค่ะ